ได้เข้าไปทำงานในตำแหน่งนายกเทศมนตรี นะครับ แล้วก็ ขอขอบคุณ พี่น้อง ชาวนครศรีธรรมราชที่อยู่ในเขตเทศบาล ที่เขา ที่เขาไว้วางใจ และก็ รักเมืองนครจะถามส่วนอื่นไหมปรับปรุงภูมิทัศน์ ครับคือเป็นเป็นนโยบายแรก ปรับปรุงภูมิทัศน์ในเขตเทศบาล ครับเพราะว่าในเขตเทศบาลเรา ซบเซามานาน ต้องการให้เกิดความตื่นเต้น ให้ ให้เกิดความสวยงาม ความสวยงาม แล้วก็อยากให้ทุกฝ่าย ให้ความร่วมมือในส่วนตรงนี้ ภายใน สองสาม เดือนนี้ผมก็คิดว่าน่าจะทำเป็นนโยบายแรกนะครับนโยบายอื่นก็รองลงมา
ตรงนี้จะให้ความมั่นใจกับประชาชนที่เลือกไปได้อย่างไรว่านโยบายที่เราเสนอไปจะเกิดขึ้นจริง
ก็ระยะเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ผมก็คิดว่าผมจะทำ สามเดือนหกเดือน เก้าเดือนนะครับทำตรงนั้นแล้วก็ ผมคิดว่าจะทำให้ครบ ตามที่ได้แถลงออกไป คือ คือในช่วงนี้ผมก็เห็นว่าถ้าที่ผมชนะมาก็คือประชาชนต้องการความเปลี่ยนแปลงแค่นั้น นะครับความเปลี่ยนแปลงก็เห็นว่าผมตั้งใจจริงด้วย ผมทำงานการเมืองต่อเนื่องมาโดยตลอดแล้วก็ เห็นประชาชนในเมืองในจังหวัดนครศรีธรรมราชผมว่าตอนนี้เขาตื่นตัวมากนะครับ ตื่นตัวในทางการเมืองเรื่องท้องถิ่นเนี่ย ตอนที่ผมปราศัยหาเสียงทุกเวทีเนี่ย ได้รับไว้วางใจได้รับความสนใจมากเป็นพิเศษ นะครับ แล้วก็ ผมเห็นว่านครเราเนี่ยถึงเวลาเปลี่ยนแปลงก็คิดว่าอย่างนั้น ที่เทคะแนนให้ ของเมืองนครเนี่ยต่อไปมันจะ ดีขึ้นเรื่อยๆตื่นตัวไปเรื่อยๆแล้วก็ผมก็คิดว่ามีโอกาสดีที่ผมอยากให้เป็นอย่างนี้เพราะประชาชนมาใช้สิทธิ์มากเหลือเกิน นะครับเป็นประวัติศาสตร์ไม่เคยมี การเมืองท้องถิ่นที่เมืองนครตื่นเต้นขนาดนี้ ตั้งแต่เช้า ไปยืนเข้าแถวกัน ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งจนถึงปิดหีบหมดเวลาไม่ทราบว่า จะมากเท่าไหร่ผมยังประเมินไม่ได้ ผมยังประเมินในส่วนตรงนี้ไม่ได้ว่า มันมีผลกับระดับชาติแค่ไหน แต่ผมก็คิดว่าความเป็นชวัฒน์กับความเป็นเทพไทยตรงนี้ มันมีมันมีสูงเขาเห็นความตั้งใจตรงนี้ เพราะว่าผมเองก็ไม่ได้ลงในนามพรรคอะไรเพียงแต่ว่า เทพไทยเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เป็นสสพรรคประชาธิปัตย์ ผมลงในนามของทีมชวัฒน์